ครับ ตอนนี้ก็เทสก่อนส่งนะครับผม อันนี้ฮะ ดูนะครับ อันนี้คือไฟต่ำ ไฟต่ำนะ ไปดูครับไฟต่ำ นี่คือไฟต่ำนะครับ มาไฟสูงนะ ไฟสูงนะ ดูนะ ดูที่มิเตอร์ครับ ไฟสูงครับ ครับ ไฟสูง ดูไฟสูงครับ ครับ ไฟสูง ปรับมาไฟที่ไฟ200ปรับมาที่ไฟ100ปรับมาที่300ครับผม